สวัสดีครับ อันนี้เรามาหากิน กาแฟชะมดกับ โอเคครับนะร้านอยู่นู่นครับ มีคนไปคอยแล้วนะครับ ครับนี่อยู่วังน้ำเขียวนะครับ กาแฟชะมด อันนี้ก็อยู่บริเวณ ไอ้ทางเขาไปเส้นเอ่อ ปากช่องวังน้ำเขียวนะครับ อันนี้ก็มาอยู่ กลางทาง นี่ครับเขา ข้างในเป็นป่ากระทิงนะที่ก็ นอนกลางเต็นท์นะครับนี่ทางขึ้น นี่มีกระทิงครับ นี่ม่อนประดูงามชื่อว่าม่อนประดูงามครับ ก็ มาอยู่วังน้ำเขียวกลางป่านะครับ นี่กำลัง ก็ วันนี้วันหยุดนะครับวันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ ม่อนประดูงาม กาแฟขี้ชะมดนะครับ บรรยากาศดีครับอยู่เชิงเขาครับ ทางขึ้นไป ดูกระทิงนะครับเอ้ยเขาเรียกชุดชมกระทิงเนาะ ของอำเภอวังน้ำเขียวโคราช นะครับ ม่อนประดูงาม สวยมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวต้องไป ชิมกาแฟนะครับว่า รสชาติ อร่อยไหมครับ ก็ผมก็เคยกินนะครับบางทีเขา ใส่เป็นซองเนาะแต่ตอนนี้ก็ ถูกบดเป็นกาแฟ เอ่อ กาแฟของแท้เนาะ เป็นโบราณไม่ใช่กาแฟเขาเรียกกาแฟสดเออเป็นกาแฟสด กระบดเหมือนกาแฟทั่วไปนะมันก็อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปไปชิมไปดูครับ เดินอ้อมแล้วนะครับ เข้าน้ำท่าตรงไหนครับ โอ้บรรยากาศฟ้าฝน เป็นใจไม่ตกครับแต่มีครึมๆ โอเคครับ กระทิงครับกระทิงรูปปั้นนะครับ ไปดูกันเลยครับเดี๋ยวตามไป มีลานกางเต็นท์นะครับเนี่ย กางเต็นท์ผมผมใช้ภาษาโคราชเลยครับ นี่ลานกางเต็นท์นี่คือลานกางเต็นท์นี่ผมจะไป เอ่ออะไรนะ ไอสวนทุเรียนเพลินจิตดา อยู่เส้นเดียวกันครับ อืม มีอะไรมีที่พักมั้ง นี่กาแฟ อันนี้เป็นอ่างน้ำมองถนนทางเข้ามา เลยตรงเอ่อยี่สิบสององศานะครับที่ร้านกาแฟ จาก ทางเข้าวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวเข้ามาครับวิ่งไปทางปากช่องเจอกาแฟยี่สิบสององศาก็ ลงนิดนึงนะครับก็หักซ้ายมือมานะครับนี่ของแท้เลยครับ โอเคครับ กาแฟกิชมด กาแฟขี่ชะมด สวัสดีครับ สั่งอะไรครับ สั่งอะไรยังครับ
กาแฟ
กาแฟอายครับ
ขี้ชะมด
ขี่ชะมด สั่งยัง
ค่ะ
รสชาติต้องรอชิม
ลาลาเต้
เคยกินบ่อยไหมกาแฟขี้ชะมด เขาบอกของหายากเนี่ย
เขาก็บอกว่ามันแพงอ่ะเลยไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่
<laughs> พูดตรงประเด็นเลย ไม่อ้อมค้อมเลยนะ
ให้นานๆมาที
ปูปลาตัวใหญ่ๆเดี๋ยวครูพง
<laughs> ครับ โอ้ดูราคาก่อนครับ Coffee ครับ เดี๋ยวดูแป๊บนึง เอ้ยกับรสชาติต่างๆนี่ใส่ขี้ชะมดยังครับ หรือยังไงไม่ค่อยเข้าใจ
ใส่แล้วค่ะ
ใส่ไปผสมใช่ไหม
ค่ะทุกอย่างใส่แล้ว
กาแฟนี่กาแฟทั่วๆไปใช่ไหมอาราบิก้าอะไรแต่
ใช่ค่ะ แล้วก็ผสมชะมดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เป็นขี้มันนี่หรือเป็นอะไรความความหมายขี้ชะมด
เป็นขี้ชะมดนี่ค่ะตัวอย่าง กาแฟชะมดมันกินกาแฟเข้าไปอะค่ะ
ชะมดกินกาแฟเข้าไป
แล้วมันก็ขี้ออกมา
เชื่อยังเชื่อยังบอกก็ไม่เชื่อเห็นไหม
โอ้โหเลยเนี่ย โอ้
เขาเอาเขาเลี้ยงชะมดโดยกินต้นกาแฟเนาะ
ค่ะ
แล้วมันก็ขี้ออกมา
เอาจริงเนี่ย ครับ อันนี้ก็ มาดูมาทดลองดูชะมดครับ อืม อ๋อผมเข้าใจละ พอกินชะมดกินกินกาแฟ ทีนี้มันก็ขี่ออกมา แล้วก็เอา เอากาแฟในที่ผสมขี่เนี่ยแต่โครงล่างแล้วเนาะแล้วก็ตากแดดเนี่ยแล้วก็เอาไปผสมกับตัวกาแฟอื่นๆสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อืมเพิ่งเข้าใจนะโอ้เป็นแบบนี้เองด้วย เนี่ย
ปลาผักอะไรอะ
โอเคถ่ายถ่ายกดตรงข้างล่างหน่อยตรงนี้คือรูปครับ ตรงนี้แต่แต่อย่าแตะนี่นะอ่ะถ่ายนี่ ครับ อันนี้ก็คือขี้ชะมด กาแฟเก็บพอดอยู่นี่
ดมดิดมดิ
อ่ะ
ยัง
กดตรงนี้คือ
โอเค ตอนนี้อัดอยู่ <laughs> อ่ะตอนนี้
อ่ะเหรอ
ดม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 
อัดอยู่ อันนี้นี่ครับ อ่ะถ่ายรูปเนี่ย
อืม
เอออันนี้ของแท้แบบ อืมเขาก็ไปผสมนี่นี่ครับ เดี๋ยวเดินมานี่นะครับ นี่อันนี้มาดูครับ เจ้าของสวยครับ เจ้า <laughs> ของสวยครับ อันนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยของ ของประเทศไทย
เชียงราย
เชียงราย
ค่ะเชียงราย
อ่ะอันไหน ชะมดเนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะ สั่งมาจากเชียงราย
โอ้อ่ะอันนี้ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอะไร
วังน้ำเขียวไง
ร้านร้านเนี่ย
ตรงเนี้ยสถานที่ตรงเนี้ย
คลองทรายค่ะ หมู่บ้านคลองทราย
หมู่บ้านคลองทรายตำบลคลองทราย
ตำบลวังน้ำเขียว
อ๋อเนี่ยตำบลวังน้ำเขียวเนี่ยไม่ใช่ตำบลคลองทรายใช่ไหม
ไม่ใช่
เนี่ย โอเคบ้านคลองทรายโอเคครับอ่าคุณหนุนราคาเดี๋ยวมาดูราคากันเนี่ย ราคา นี่ราสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบประมาณราคาเดียวกันโอเคครับถ่าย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 รูปหน่อยครับคนสวยมองมองถ่ายที่นี่เออโฆษณาให้ มองมองนี่มองมองกล้องมองกล้องนี่มองกล้องนี้ครับ ขอบคุณครับวันนี้ก็มาอุดหนุนครับผ่านไปผ่านมานี่ทางไปดูกระทิงก็สวนทุเรียนเพลินจิตนะครับในราคาก็ประมาณนี้อะไรครับโอเคครับนี่นี่ครับถ่ายรูปผมหน่อยครับกาแฟขี้ชะมด ชื่อว่าม่อนประดูงามอยู่บ้านคลองทราย ครับอันนี้ก็สวยงามครับมีนั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ อู้สบายใจนี่นี่คนสวยมาถ่ายรูปก็คนสวยนะครับ ต่างเจ๊แก้ว
สองแก้ว
ยี่ห้ออะไรไม่ถึงเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
ลาเต้ ลาเต้
ลาเต้ ถ่ายรูปหน่อยครับ
ลาเต้ร้อน
โอ้ตาย
ลาเต้ร้อน
ใช่
กับคาปูชิโน่เย็น
อ่ะถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับ
ยังหา
โอเคครับ อ่ายิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามทางนี้ทางนี้ทางนี้ อันนี้
มาดูปลามาดูปลามาดูปลา
หนึ่งสองสาม ครับก็เชิญชวนครับอันนี้มาครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกค่ะใช่
ครั้งแรกนะในชีวิตวันนี้วันที่อะไรครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองกรกฎาคมหกเจ็ด
พรุ่งนี้โรงเรียนเปิด
ใช่
วันนี้วันจันทร์เนาะ
ค่ะ
วันหยุดชดเชย
วันหยุดวันหยุด วันหยุด
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
นี่มาดูนี่มานั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ แป้ไม้ไม่ปรุงแต่งนะครับนี่มีที่ฟอกอากาศด้วย ครับสวัสดีครับ มีลานกางเต็นท์ด้วย นี่
พี่ยังไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาครับเมื่อเพิ่งกินกาแฟอยู่บนรถ <laughs> เอาน้องถามนิดนึงถ้ามากางเต็นท์นี่กางตรงไหนลูก
กลางบนลานข้างบน
ไอ้ตรงไอ้ ตรงไหนชี้นะ
ด้านหลัง
เอ่อกางเต็นท์อ๋อตรงนี้ต้องเดินห้องน้ำเข้าได้อยู่เนาะ ห้องน้ำไอ้เข้าหลังนั่นนะ อ๋อกี่บาทค่ามาเต็นท์กลางเท่าไหร่
กางเต็นท์คนละสองร้อยค่ะ
สองร้อยเอาเต็นท์มาเอง
อื ม
เอ่อถ้าเกิดสั่งอาหารก็มีขายนะ
อืม
อาหารไม่มีค่ะ มีคนไปซื้อให้อยู่ค่ะ
อ๋อโอเคครับสองร้อยบาท
อ๋อแต่ถ้าไปกินอาหารมีคนซื้อให้
โอเคครับ ครับแวบมากางเต็นท์ครับ มาเด้อมาเด้อ <laughs> มาลำบากกันหน่อยมาตอนเช้ามาอากาศดีครับ
อืม อากาศดี